พื่อต้องการรู้ว่าความรักนั้นคืออะไรนางเอกก็เลยบังคับให้ฝูเติงไปหาซื้อตำราที่เกี่ยวกับความรักมาให้แต่พอได้ตำรามาแล้วนางก็กลับไม่อยากอ่านแล้วก็คิดว่าตำราพวกนี้เป็นของสกปรกแล้วในระหว่างนั้นเองโหลเหยาก็ได้มาหาแล้วก็ชวนดื่มเหล้าด้วยกันแล้วนางเอกก็ได้รู้ว่าโหลเหยาก็อ่านตำราพวกนี้เหมือนกันแล้วก็ยังบอกอีกว่าตำราพวกนี้ไม่ใช่ของสกปรกและขงจื้อก็ได้กล่าวไว้ว่ากิเลสการกินก็เป็นแค่ธรรมชาติของมนุษย์เมื่อรู้แบบนี้แล้วนางเอกก็เลยชวนโลเหยามาอ่านตำราแล้วก็ศึกษาข้อมูลร่วมกันพออ่านได้สักพักนางก็ได้ปาตำราทิ้งไปเพราะดูเหมือนว่าตำราชุดนี้จะไม่ถูกจริตกับตัวนางเพราะว่าเนื้อหาก็มักไปในทางเกี่ยวพาราสีมากกว่าแล้วในความคิดของนางความรักที่ดีที่สุดก็คือการเดินเคียงบ่าไปด้วยกันโดยที่โลเหยานั้นก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้จากนั้นก็ได้ถามนางเอกไปว่าถ้าท่านแม่คัดค้านการแต่งงานในครั้งนี้นางน่าจะยังแต่งงานอยู่ไหมนางเอกก็เลยบอกไปว่าไม่ว่าท่านแม่จะคัดค้านยังไงนางก็จะแต่งงานอยู่ดีและนางเอกก็บอกไปว่าหลังจากนี้จะพลอดรักกันยังไงดีโลเหยาพอได้ยินก็ได้บอกไปว่าตอนนี้เราก็พอรักกันอยู่แล้วนะนางเอกก็เห็นด้วยแล้วก็บอกไปอีกว่าต่อไปนี้จะเขียนเรื่องราวเพื่อให้คนอื่นได้อ่านบ้างพอพูดจบนางก็ได้โยนตำราทิ้งไปตัดมาที่ท่านแม่ที่ในตอนนี้อาสะใภ้สามได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้ยอมรับโหลเหยาและไม่ว่าจะเกลี้ยกล่อมยังไงท่านแม่ก็กลับไม่ยอมรับอาสะใภ้สามก็เลยเสนอแผนการไปว่าปล่อยให้โหลเหยากับนางเอกได้ใกล้ชิดกันไปตามสบายเพราะถ้ายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุแล้วทั้งคู่ก็จะจับมือกันแน่นขึ้นท่านแม่พอฟังแล้วก็เห็นด้วยกับแผนการนี้ส่วนนางเอกในตอนนี้ก็สวีทหวานกับโหลเหยาแล้วก็มีความสุขมากแล้วก็ได้พบกับอาจารย์ที่มาดักรออาสะใภ้สามอยู่ฝนก็เกิดจะตกขึ้นมาอาจารย์ก็ได้ชวนนางเอกไปหลบฝนที่เรือนรับรองด้วยกันโดยที่นางเอกก็เต็มใจไปเพราะว่านางนั้นอยากรู้เรื่องราวความรักระหว่างอาจารย์กับอาสะใภ้สามเมื่อเดินมาถึงศาลาแล้วนางเอกก็พบว่าคุณชายหยวนและก็พระเอกก็อยู่ที่นี่เหมือนกันและนางเอกก็ได้ถามถึงอาการบาดเจ็บของพระเอกส่วนโลเยาก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าจะแต่งงานกับนางเอกคุณชายหยวนก็เลยกัดฟันแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับนางเอกแล้วในระหว่างนั้นเองฟ้าก็ดันผ่าขึ้นมาพอดีโลเยาก็เลยช่วยอุดหูให้กับนางเอกเรียกว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็รักกันดูดดื่มจนพระเอกกับคุณชายหยวนก็ทำได้แค่มองตาปิบๆเท่านั้นอาจารย์ที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกให้ทุกคนรีบออกเดินทางโดยที่พระเอกก็ใจดียกรถม้าส่วนตัวให้นางเอกนั่งไปเมื่อขึ้นมาบนรถม้าแล้วนางเอกก็พบว่าพระเอกได้เก็บหัวธนูและเชือกที่นางเคยใช้ช่วยเขาเอาไว้เมื่อมาถึงที่เรือนรับรองแล้วพระเอกก็บอกให้นางเอกพักค้างแรมที่นี่เพราะถ้ากลับไปอำเภอหัวก็คงไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้ฝนก็ตกหนักมากถ้าไปถึงค่ำประตูเมืองก็คงปิดแล้วพอพูดจบก็ได้ให้สาวใช้พานางเอกไปอาบน้ำจากนั้นโลเยากับคุณชายหยวนก็ได้ควบม้ามาถึงและคุณชายหยวนก็ได้บอกโลเยาไปว่าเป็นผู้ชายจะลุ่มหลงอิสตรีไม่ได้พอพูดจบก็ชวนโลเยาไปทบทวนบทเรียนด้วยกันแต่ก็ดูเหมือนว่า การทบทวนบทเรียนในครั้งนี้คุณชายหยวนจะถามเรื่องส่วนตัวมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโลเหยากับนางเอกหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกเรียกว่าโลเหยาก็ถึงกับงงเพราะคำถามแต่ละคำถามก็ไม่ได้เกี่ยวกับบทเรียนเลยตกเย็นนางเอกก็ได้มาร่วมรับประทานอาหารกับทุกคนแล้วในระหว่างที่นางกำลังจะไปนั่งกับโลเหยาคุณชายหยวนก็ได้มาขวางเอาไว้พร้อมทั้งชี้มือให้ไปนั่งโต๊ะตัวถัดไปแล้วก็ให้เหตุผลไปว่าจะได้คุยกับอาจารย์ได้สะดวกและถึงแม้จะนั่งห่างกันโลเหยากับนางเอกก็ยังส่งยิ้มให้กันได้โดยที่พระเอกก็ทำได้แค่มองตาปริบๆแล้วในระหว่างนั้นเองอาจารย์ก็ได้เล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังและนิทานเรื่องนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับอาสะใภ้สามที่ในอดีตทั้งคู่ได้เคยมั่นหมายกันโดยที่ตอนแรกอาจารย์ก็ไม่ได้ชอบอาสะใภ้สามเลยแม้แต่น้อยเพราะว่านางนั้นเป็นหญิงสาวที่หน้าตาธรรมดาจนต่อมาอาจารย์นั้นมีภัยจะต้องหลบหนีไปอาสะใภ้สามก็คอยดูแลท่านแม่และครอบครัวของอาจารย์เป็นอย่างดีในระหว่างที่อาจารย์กำลังลี้ภัยเป็นเวลายาวนานถึงเจ็ดปีเมื่อเล่าถึงตอนนี้แล้วคุณชายหยวนก็ได้ถามนางเอกไปว่าถ้าต้องรอคนรักถึงเจ็ดปีนางน่าจะรอได้ไหมนางเอกพอได้ยินเข้าก็ได้ถามคำถามเดียวกันกับคุณชายหยวนพร้อมทั้งมองไปที่โลเหยาจนโลเหยานั้นก็บอกไปว่าจะไม่ยอมให้นางต้องรอคอยแบบนี้เรียกว่าคำตอบนี้ก็ได้ใจนางเอกไปเต็มๆแล้วอาจารย์ก็ได้เล่าต่อไปว่าในระหว่างที่กำลังลี้ภัยลงใต้ทหารที่คุ้มกันได้โชคร้ายตายระหว่างทางแล้วก่อนตายก็ขอให้อาจารย์ช่วยดูแลลูกสาวของตัวเองและด้วยเหตุผลนี้ก็ได้ทำให้อาจารย์ไม่ได้แต่งงานกับอาสะใภ้สามเพราะว่าหญิงสาวที่ติดตามอาจารย์มาสองปีได้กินยาฆ่าตัวตายในระหว่างที่อาจารย์ได้เดินทางกลับบ้านสุดท้ายอาสะใภ้สามที่รอแต่งงานเกอก็เลยขอถอนหมั้นกับอาจารย์แล้วก็แต่งงานกับอาสามแทนในระหว่างที่ฟังอยู่นั้นคุณชายหยวนก็จินตนาการตามไปด้วยแล้วก็คิดว่าตัวเองนั่นคือคนที่ถูกถอนหมั้นพออาจารย์เล่าจบพระเอกก็ได้ถามไปว่าแล้วอาสะใภ้สามรู้หรือเปล่าว่าอาจารย์ไม่ชอบใบหน้าที่แสนธรรมดาของนางอาจารย์ก็เลยบอกไปว่าในตอนนั้นเป็นแค่ความคิดในวัยหนุ่มเท่านั้นแต่ตอนหลังพอได้รู้ถึงความดีของอาสะใภ้สามความตื้นเขินเหล่านั้นก็ได้หายไปหมดแล้วนางเอกก็ได้ถามอาจารย์ไปว่าถ้ามีคนสองคนตกน้ำระหว่างอาสะใภ้สามกับหญิงสาวอาจารย์จะเลือกช่วยใครพอเห็นอาจารย์อ้ำอึ้งพระเอกก็ได้เปลี่ยนคำถามแล้วก็ถามไปว่าถ้าครูมั่นลอยตัวได้และพอว่ายน้ำเป็นกับหญิงสาวที่ว่ายน้ำไม่เป็นอาจารย์จะเลือกช่วยใครก่อนพอพระเอกพูดจบคุณชายหยวนก็ได้ถามพระเอกด้วยคำถามเดียวกันเพราะเห็นว่าอาจารย์นั้นตอบไม่ได้พระเอกก็เลยบอกไปว่าถ้าเป็นตัวเขาเองจะเลือกช่วยคู่มั่นก็คืออาสะใภ้สามก่อนเพราะถ้าเลือกช่วยเหลือหญิงสาวคู่มั่นก็อาจถูกวัชพืชพันขาหรือไม่ก็อาจถูกกระแสน้ำพัดไปได้โลเหยาพอได้ยินแบบนี้ก็เลยบอกไปว่าถ้าเป็นตัวเขาเองยังไงก็ต้องเลือกช่วยนางเอกก่อนแน่นอนส่วนนางเอกพอได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งประทับใจที่โลเหยานั้นเป็นห่วงนางมากคุณชายหยวนก็เลยบอกไปว่าเรื่องนี้ก็แค่เรื่องสมมุติเท่านั้นพระเอกก็เลยอารมณ์ขึ้นแล้วก็บอกไปว่าเรื่องหญิงสาวคนนั้นก็ไม่ได้ตกแม่น้ำเหมือนกันแต่แค่กินยาพิษฆ่าตัวตายเท่านั้นแล้วอีกอย่างคนก็ตายไปแล้วแค่หาคนมาเป็นลูกให้กับทหารคนนั้นก็พอจากนั้นก็ทำให้ลูกหลานของทหารร่ำรวยแล้วก็มีคนสืบสกุลก็พอ เหลาเหยาก็ได้ถามไปว่าถ้าทำแบบนี้จะไม่ผิดต่อทหารเหรอพระเอกก็เลยบอกไปว่าถ้าผิดก็ให้ว่าไปตามผิดเพราะเป็นไปไม่ได้ว่าบนโลกนี้จะไม่ทำผิดต่อใครเลยโดยที่คำตอบนี้นางเอกก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเพราะในสนามรบก็มีคนล้มตายมากมายอยู่แล้วเพราะไม่อย่างนั้นพ่อของนางก็คงต้องแต่งงานกับหญิงสาวทุกคนเพื่อเป็นการรับผิดชอบแต่อาจารย์ก็บอกไปว่าน่าเสียดายที่ตัวเองไล่ตามหญิงสาวไปไม่ทันนางเอกก็เลยบอกไปว่าหญิงสาวก็เป็นแค่ตัวก่อกวนเท่านั้นและก็ไม่มีคุณค่าที่จะให้พูดถึงพระเอกก็เลยบอกไปว่าอาสะใภ้สามได้ใช้เวลาถึงเจ็ดปีเพื่อพิสูจน์ความรักที่มีต่ออาจารย์และที่อาสะใภ้สามถอนหมั้นก็เพื่อบอกว่าแม้ว่านางจะหน้าตาธรรมดาแต่ว่าความรู้สึกของนางจะดูถูกกันง่ายๆไม่ได้เด็ดขาดหลังจากที่แยกย้ายกันแล้วพระเอกก็ได้มอบเสื้อคลุมให้กับนางเอกเพราะเห็นว่าอากาศนั้นเย็นมากแต่ว่านางเอกก็ได้ปฏิเสธไปเพราะว่านางนั้นแข็งแรงดีและพระเอกก็ได้บอกไปว่าตอนนี้อาสะใภ้สามได้เจอคนที่ใช่แล้วชีวิตก็คงมีความสุขมากนางเอกก็ได้บอกไปว่าใช่แล้วตอนนี้อาสะใภ้สามนั้นมีความสุขมากพระเอกก็ได้เดินเข้ามาและก็บอกไปว่าชีวิตคนนั้นมีอายุยาวร้อยปีถ้าเลือกถูกเดินถูกก็ถือเป็นความโชคดีที่ใหญ่หลวงและนางเอกล่ะคิดว่าคนที่เลือกตอนนี้ใช่คนที่ถูกต้องไหมเรียกว่าคำตอบนี้ก็ทำให้นางเอกนั่นถึงกับคิดหนักแล้วในระหว่างนั้นเองโหลเหยาก็โผล่มาพอดีนางเอกก็เลยขอตัวเดินจากไปส่วนอาจารย์ในตอนนี้ก็ได้มานั่งดื่มเพื่อปรับทุกข์กับคุณชายหยวนพร้อมทั้งถามไปว่าอาจารย์นั้นผิดจริงเหรอคุณชายหยวนก็เลยบอกไปว่าเรื่องในอดีตไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ถ้ายังไงก็ควรปล่อยวางจะดีกว่าอาจารย์ก็เลยถามไปอีกว่าถ้าในวันนั้นยอมปล่อยมือจากหญิงสาวอาสะใภ้สามน่าจะยอมกลับมาคืนดีกับอาจารย์ไหมคุณชายหยวนก็เลยบอกไปว่าอาสามเป็นคนที่หล่อเหลาแล้วก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องข้างรักห่วงเมียและถ้าให้เดาแล้วบั้นปลายของชีวิตอาจารย์ก็คงเทียบอาสามไม่ได้และที่อาจารย์ปล่อยวางไม่ได้ก็แค่ความเคยชินเก่าๆเท่านั้นเรียกว่าตอนนี้กลับเป็นคุณชายหยวนที่สั่งสอนอาจารย์ซะอย่างนั้นพอพูดจบก็บอกให้อาจารย์ได้กลับไปพักผ่อนแต่อาจารย์ก็กลับคร่ำครวญแล้วก็แหกปากถึงอาสะใภ้สามแทนรุ่งเช้านางเอกก็ได้ถามพระเอกไปว่าที่นี่มีหมาป่าหรือเปล่าเพราะเมื่อคืนนาได้ยินเสียงหมาป่าที่เห่าหอนแล้วก็โหยหวนพระเอกพอได้ยินก็ถึงกับยิ้มเพราะว่าเสียงโหยหวนเมื่อคืนก็คือเสียงของอาจารย์นั่นเองและเมื่อเหยาเหยาได้นั่งรถม้ามาแล้วก็พบว่าม้าได้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมและม้าตัวนี้ก็คือม้าที่พระเอกได้เปลี่ยนให้เพราะถ้าวิ่งตามไหล่เขาม้าตัวใหญ่ก็สะดวกกว่าเพราะม้าตัวเล็กนั้นเหมาะจะวิ่งในเมืองตัดไปที่คุณชายหยวนหลังจากที่ตื่นแล้วอาจารย์ก็ได้ถามไปว่าเพราะอะไรเสียงถึงได้แหบนักคุณชายหยวนก็เลยบอกไปว่าเมื่อคืนน่าดื่มหนักเกินไปเสียงก็เลยแหบผ้าเมื่อรู้แบบนี้อาจารย์ก็เลยบอกไปว่าเมื่อก่อนอาจารย์เคยสอนแต่ทำไมถึงไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจแล้วภาพก็ตัดกลับมาในตอนที่อาจารย์กับคุณชายหยวนได้กอดคอกันร้องไห้อาจารย์ก็เลยถามไปว่า ควรไปบอกอาสะใภ้สามดีไหมเรื่องความรู้สึกของอาจารย์คุณชายหยวนก็เลยบอกไปว่าถ้าอาจารย์อยากบอกก็ไปบอกเถอะพอพูดจบก็ล้มตัวลงนอนส่วนอาจารย์ก็ไปแหกปากถึงอาสะใภ้สามส่วนนางเอกเมื่อกลับมาแล้วก็ได้ไปหาอาสะใภ้สามพร้อมทั้งเล่าเรื่องอาจารย์ให้อาสะใภ้สามฟังอาสะใภ้สามก็ได้บอกไปว่าอาจารย์ก็เหมือนผู้ชายทั่วไปที่รวบรวมข้อเสียต่างๆไว้มากมายแล้วอาสะใภ้สามก็ยังสอนนางเอกไปอีกว่าอย่าได้ทิ้งตัวเองเพื่อผู้ชายเด็ดขาดเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันไม่คุ้มค่าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้ออกเดินทางเพื่อกลับเมืองหลวงส่วนพระเอกก็ได้ไปเยี่ยมท่านแม่ที่มีความทรงจำเหมือนกับเด็กสาวที่อยู่ในวัยแรกรุ่นเท่านั้นและท่านแม่ก็จำพระเอกไม่ได้และคนที่มาบ่อยและดูแลเป็นประจำก็คือชุยโยเพื่อนสนิทที่แอบรักท่านแม่มาตลอดแล้วในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นหลิงอี้หรือว่าท่านพ่อก็ได้เดินเข้ามาเมื่อท่านแม่ได้เห็นแบบนั้นก็สติแตกและเข้าไปทำร้ายทันทีพระเอกก็เลยให้ท่านแม่ไปพักและที่ท่านพ่อมาในวันนี้ก็เป็นเพราะว่าไม่ต้องการให้พระเอกสืบคดีเรื่องยุทโธปกรณ์ต่อเพราะว่าเรื่องนี้นั้นพัวพันกับขุนนางหลายคนแล้วชีวิตก็อาจจะไม่ปลอดภัยแต่พระเอกก็ยังยืนยันว่าจะสืบเรื่องนี้ต่อไปโดยที่ชุยโยก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือแต่หลิงอี้ก็บอกไปว่าถ้าเกิดไปล่วงเกินคนที่ไม่ควรล่วงเกินเข้าแม้แต่ท่านพ่อกับชุยโยเองก็คงช่วยไม่ได้และตอนนี้แม่ทัพฟานฉางก็ถูกคนช่วยไปแล้วแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่หน้าประตูเมืองที่ในตอนนี้นางเอกก็ไม่สามารถเข้าเมืองไปได้เพราะว่าทางการได้ประกาศกฎอัยการศึกเพื่อตามจับนักโทษแต่ในระหว่างนั้นเองพระเอกที่เห็นเข้าก็ได้ควบม้าเข้ามาเพื่อเป็นการทักทายส่วนนางเอกก็ได้ถามถึงบาดแผลว่าหายดีหรือยังพระเอกก็ได้บอกไปว่าแค่บาดแผลเล็กน้อยเท่านั้นแล้วตอนนี้ก็หายดีแล้วส่วนนางเอกก็ได้บอกท่านพ่อไปว่าพระเอกก็คือคนที่ช่วยเหลือนางและสะใภ้สามจากพวกโจรท่านพ่อที่รู้แบบนี้ก็เลยรีบขอบคุณทันทีส่วนพระเอกก็บอกไปว่าตัวเขาเองกับนางเอกได้ผ่านความเป็นตายมาด้วยกันและก่อนหน้านี้ก็เคยช่วยเปลื้องผ้าแล้วก็รักษาแผลอีกเมื่อรู้แบบนี้ท่านพ่อกับท่านแม่ก็รู้สึกแปลกใจไปอย่างมากจากนั้นพระเอกก็อาสาพานางเอกและครอบครัวเดินทางเข้าเมืองไปเมื่อมาถึงที่บ้านแล้วท่านพ่อกับท่านแม่ก็ได้มาถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกกับพระเอกว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานี้นั้นเป็นยังไงกันแน่นางเอกก็เลยบอกไปว่าแค่เจอกันไม่กี่ครั้งเท่านั้นและไม่กี่ครั้งที่ว่าก็คือแปดครั้งนั่นเองจากนั้นนางก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับท่านพ่อท่านแม่ฟังและท่านแม่ก็ฟันธงว่าพระเอกจะต้องชอบนางเอกอย่างแน่นอนและท่านแม่ก็อยากให้ลองทบทวนดูอีกครั้งเรื่องการแต่งงานกับโหลเหยาแต่นางเอกก็เข้าใจว่าท่านแม่แค่ไม่อยากให้นางแต่งงานกับโหลเหยาเท่านั้นแต่ท่านแม่กลับยินดีให้นางแต่งงานกับพระเอกแม้จะรู้ว่าเขานั้นไม่มีใจให้นางท่านแม่ก็เลยอธิบายไปว่าแค่อยากให้ชีวิตหลังแต่งงานของนางเอกนั้นมีความสุขก็แค่นั้นและที่สำคัญฮูยินลองเหยา ก็ไร้ซึ่งอำนาจ แล้วท่านแม่ก็กลัวว่าโหลเหยาจะปกป้องนางเอกไม่ได้ ท่านแม่ก็อยากให้นางเอกลองมองหาผู้ชายคนอื่นจะดีกว่า เพราะว่าเรื่องการแต่งงานก็เป็นเรื่องใหญ่ ถ้ายังไงก็ควรจะคิดให้รอบคอบกว่านี้ โดยที่เรื่องนี้ท่านพ่อนั้นก็เห็นด้วย แต่นางเอกก็กลับบอกไปว่าตัวนางนั้นเป็นคนอับโชค ก็เลยไม่อยากเลือกมาก เพราะถ้าพลาดจากโหลเหยาตัวนางเองก็คงยากที่จะได้คนดีมาแต่งงาน และโหลเหยาก็เป็นคนที่เหมาะสมกับนางมากที่สุด ท่านแม่ก็เลยขอโทษนางเอกที่ในอดีตเคยทิ้งนางไว้ จนไม่มีคนสั่งสอน แล้วก็กลายเป็นคนหัวรั้น แล้วท่านแม่ก็ยังบอกไปอีกว่านางเอกเป็นคนชอบก่อเรื่อง และด้วยนิสัยดื้อรั้นยังไง ก็คงใช้ชีวิตที่เป็นสุข แล้วก็อยู่กับโหลเหยาไม่ได้ แต่ถ้าอยู่บ้านอย่างน้อย นางก็ยังมีพ่อและพี่ชายคอยปกป้อง แต่ถ้าแต่งเข้าตระกูลโหลเมื่อไหร่ต่อให้ท่านแม่อยากช่วยอีกหน่อยก็คงช่วยไม่ได้ และที่สำคัญโหลเหยาก็เป็นคนหัวอ่อน แล้วท่านแม่ก็คิดว่ายังไงนางเอกก็คงเอาตัวรอดไม่ได้ แต่แล้วนางเอกก็กลับเข้าใจว่าที่ท่านแม่พูดมามากมาย ก็แค่ไม่ชอบโหลเหยาเท่านั้น แล้วนางก็บอกไปว่าต่อไปถ้าโหลเหยาได้เป็นขุนนางท้องถิ่น นางก็จะตามไปอยู่ด้วย แล้วต่อไปก็จะพ้นจากการควบคุมของท่านพ่อและท่านแม่ และนี่ก็คือการแต่งงานที่ตัวนางเองต้องการ พอได้ยินแบบนี้ท่านแม่ก็เสียใจมาก พร้อมทั้งบอกไปว่าจะให้นางเอกกับโหลเหยาได้ลองคบหากันดู แล้วก็หวังว่าทั้งคู่นั้นจะรักกันยืนยาว แล้วต่อไปนี้ท่านพ่อและท่านแม่ก็จะไม่ขัดขวางอีกแล้ว ส่วนนางเอกก็ยิ้มแย้มด้วยความดีใจที่นางจะได้แต่งงานกับโหลเหยาแล้ว เมื่อนางเอกไปแล้วท่านพ่อก็ได้มาปลอบใจท่านแม่ พร้อมทั้งบอกไปว่าการแต่งงานในครั้งนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะดีหรือว่าร้าย แต่ท่านแม่ก็มั่นใจว่าถ้านางเอกแต่งงานเข้าไปยังไงก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน เพราะตระกูลโหลเป็นตระกูลใหญ่ที่เป็นแหล่งรวมเสือร้าย แล้วก็เขี้ยวลากดิน แต่ท่านพ่อก็คิดในแง่ดีว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าตระกูลหลิง เพราะว่าพระเอกนั้นตามสืบคดีแล้วก็มีศัตรูมากมาย แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้ท่านพ่อนั้นโล่งใจมากที่นางเอกไม่ไปเกี่ยวข้องกับพระเอก แล้วฉากก็ตัดไปที่ฝ่าบาทที่ในตอนนี้มีฎีกามากมายที่ส่งมาให้ฝ่าบาท แล้วเรื่องที่ว่าก็คือการร้องเรียนพระเอกเพราะขุนนางแต่ละคนก็ต่างอิจฉาที่พระเอกนั้นมีฝ่าบาทคอยถือหาง ก็เลยสรรหาหลากหลายวิธีเพื่อมาใส่ร้ายป้ายสี แต่ฝ่าบาทก็ยังเชื่อใจพระเอกเหมือนกับในอดีตที่เคยเชื่อใจท่านลุง